ดี
ไปงั้นเราก็เล่น Detroit กันดีกว่าถ้างั้นนะ Become Human ในเกมที่ทุกคนลอยคอ ใช่ไหม <laughs> ไม่แก้มาเลยเหรอ
ถ้าลอยคอจริงมันต้อง Final Fantasy ภาคเท่าไหร่ 13 12 13เลย
13 13 13 13นี่คือลอยคอของแท้เลย
ลอยลอยจริงๆ <laughs> เป็นภาคที่ยอมจริงๆอ่ะ
อือฮึ
คือถ้าเกิดเกมไหนที่มันไม่ห่วยจริงก็คงเล่นจบอ่ะไอพวกเกมเนื้อเรื่องอะนะ
ก็จริงใช่นะ
คือถ้าสังเกตจริงๆคือ The Gang นี่ก็คือจะเล่นเกมจบเกือบทุกเกมนะที่เป็นเนื้อเรื่องอ่ะ
ก็นะแล้วก็เพราะเราเล่นเรื่อยๆไงจริงไหมอะไรเงี้ยเออ
เออแต่อย่าง Final เนี่ยไม่รอด
ส่วน พี่เพื่อนเกมที่ไม่รอดส่วนยังว่าที่ทำไมหลายๆเกมกูเล่นแล้วถึงกูจึงจะเล่นเพราะบางทีเราเล่นแล้วมันไม่สนุกไงไม่สนุกจะเล่นต่อทำไมจริงไหมเล่นคนเดียวมันไม่สนุกไงเล่นกับเพื่อนต่อให้อย่างที่บอกต่อให้เป็นเกมห่วยระดับโตเกียวจังเกิลก็หนุกอะจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม มันเป็นเกมห่วยนะกูว่ามันเกมที่ดีนะ
เพราะมึงเล่นกับเพื่อนไงมึงเล่นคนเดียวไม่หนุกไง you know เออแต่มึงเล่นแบบปอมมีแต่ป้อมเปลี่ยนป้อมเปลี่ยนขอบคุณน้องสกายเว้ยผมสำหรับ300 what the fuck อยู่ดีใต้ 300 เฉยเลย
สวัสดีพวกพี่ด้วยวันไหนพี่
อยู่ดีๆก็มา
เอออยู่ดีก็มา
ว่างพี่ช่วยเล่น
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เดท
ที่
ครับผม
แอนด์แท็กเซสหน่อยได้ไหมครับ
อะไรวะเล่น Detroit สักทีใช่ไหม
บิดจี้แมวโง่
ใช่ที่สุดก็มาถึงแล้วนะโอเคน้องบอกว่าสวัสดีครับพี่เล่นนะครับพี่
Hello.
พี่ว่างช่วยเล่น
Welcome to the Detroit Experience.
Death and Take หน่อยครับพี่โอเคได้ผมเดี๋ยว พี่เล่นให้ผม
I'm an android and I'll be
เกม
สักวันหนึ่ง
your hostess.
วะ
เกมที่น้องเขาให้มาเขาซื้อ
Before we begin,
ให้มาเมื่อคราว
let's make some adjustments to optimize your experience.
ก่อน นะ
ต้องข้ามไหม
แล้ว ไม่ต้องมันก็เนี่ยกำลังแนะนำไง ว่ากรุณาเล่นเกมโปรดตั้งภาษาให้กับ
These language settings were detected on your console.
คอนโซลให้ถูกต้อง
Are they correct?
พอไหมอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ๋อ อดนั่งในห้อง
อยากได้ภาษาอะไร audio ภาษาอะไรเอาญี่ปุ่นไหม
เออเราอยากได้ฝั่งญี่ปุ่นไหนวะ
ลองกด O O ดิเออ
โอโอหรือเอกวะ
O O เห็นไหม continue เอ้ย
อ่า
อ่ะ shit
Please adjust your screen.
<laughs> ไม่ใช่
เอ็กกลับได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยโอ้ตายตายตาย
ไม่ได้ <laughs> มันไม่จัดทีเดียวเว้ยเออ
นี่อะไร brightness
อันนี้ brightness ความสว่างก็สักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึงดูให้เน้นดูที่จอนี้ว่าเห็นครบไหมถ้าเห็นครบก็โอเคน่าจะโอเคละ
ขออีก เออสักนิดสักนี่ไหม 0.5 เท่านี้แหละโอเค
เออน่าโอเคละนะ
กูกลับไม่ได้ด้วยเออ
keep the change automatic setting will revert ก็ keep change ดิจะไม่ก็ไม่เปลี่ยนแล้วไง
no ใช่ไหม yes yes yes
ต้อง yes ดิก็คือเอานี่แหละเอาตามนี่ แหละ
Thank you. Now select your profile.
อยากฟังญี่ปุ่นจัง
นะโปรดเลือกโปรไฟล์ค่ะ
Follow profile
เอาระดับความยากขนาดไหน casual experience casual คือสำหรับคนที่เล่นทำเฉยๆ สบายๆ experience สำหรับคนที่อยากจะได้แบบว่า
อื ม
immersive gameplay advanced control fair challenge นะ
อ๋อ อ่ะน้องๆว่าไง
ถ้ากดพลาดตัวละครตายอะไรเงี้ยใช่ป่ะอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเออยังโหดอะไรเงี้ย
โอ้โหยังโหด เดี๋ยวรอดูก่อนว่าน้องๆจะว่าไงตอนนี้ขอมานั่งส่องว่าทายว่าเจคนนี้อายุเท่าไหร่
เป็นหุ่นยนต์
มันเป็น motion capture ใช่ไหม
โอเค capture แล้วแต่เป็นหุ่นยนต์ไงตัวละครหุ่นยนต์เห็นได้ตรงขอบๆตรงขมับไหม
อ่า อืม คิดว่ามันแคปยันฟันไหม
น่าจะไม่ถึงจริงๆว่าน่าคือถ้าหากว่าเดาไม่ผิดน่าจะทำเทคนิคเดียวกันกับ Naughty Dog ที่ว่าอะไร mocap แล้วก็ค่อยให้คนมา animate ซ้ำอีกรอบหนึ่ง อะไรเงี้ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเพราะ mocap อย่างเดียวมันไม่สวยนะ เองจะว่าไปเองเห็นไหมไอ้ที่อะไรนะที่ว่าโปไอ้โปรเจกต์อะไรที่ว่าเป็นเองได้เห็นไหมที่ช่วงนี้ที่กำลังมาแรงฮิตช่วงนี้ที่ว่าเป็น visual porn star ที่ว่าเป็นคุณน้องผมม่วงๆอ่ะเออเนาะที่อยู่ในเว็บแชทแชทซูเบตอ่ะเออนั่นแหละใช่ไหม
อ๋อ น้องเขาบอกว่าแค่ชวนละกันเดี๋ยวได้ของลับหมายความว่าไงว่าของลับ
ของลับอะไรวะ
ของลับอะไรวะ
ของลับของลับอะไรวะ
มันมีของลับด้วยเหรอเกมนี้
What the fuck นั่นแหละพี่จำชื่อโปรพี่จำชื่อตอนชื่อคุณชื่อตอนนั้นไม่ได้แต่ยังว่าคือเขาเรียกว่าอันนั้นคือเพราะว่ามันใช้ motion capture 100%ไง
ธรรมดาพอโอเคโอเคโอเคเอา
แล้วพอแล้วแบบคือแบบคือโอเคเราเข้าใจคือถ้าดูเพื่อ ASMR คือดูแล้วฟังเสียงคุณเธอพูดอะไรเงี้ยโอเคแต่พอเห็นคุณเธอแบบว่าเริ่มทำอย่างนั้นอย่างนี้แบบมันแบบขาอยู่เงี้ยแบบ
When this sign is displayed, please do not turn off your console.
อยู่เงี้ยแบบ ไม่ได้ หรอ ไม่ได้อารมณ์บอกตรงอะไรเงี้ยเออ you know
งั้นเราจะเน้นเสพเนื้อเรื่องแล้วก็ขัดแข้ง
You are now ready to begin Detroit.
ขัดขากันเอง นะฮะ
สรุปเกมเล่นหมดไหม
casual casual
จริงดิ
This is not just a
เออ
อ๋อไม่ challenge เลยไม่เหมาะกับไม่ใช่ channel ShopperKung นะเนี่ย
story. This is our future.
อันน่ะมีอะไรวะ
ไม่ใช่แค่ช่วงมันจะง่ายไปอะ <laughs> แปลว่า cutscene กดให้เอคือวางจอยแล้วก็
ขนาดนั้นเลยโอ้มันจะมัน
ไป อย่าลืมที่เกมตาเดวิดเคสด้วยไว้ก่อน เริ่มต้นนะตอน 2 ทุ่ม ดีดเหรียญ ขึ้นหลายชั้น นะ
เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงไอ้ของลับนี่คืออะไรสงสัยมากเลย
พี่ก็ไม่รู้น้องคอมเมนต์บอก
มันจะมีรหัสลับด้วยเหรอแบบ SOD 117อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่รู้น้องเป็นคนบอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันที่ว่า
อันนั้นเราเน้นเสพเนื้อเรื่องไปแล้วก็เน้นวิจารณ์ความสมจริงของตัวละคร
ใครจะบังคับตัวละครตัวนี้
กาแฟ กาแฟเล่นตำรวจ
พี่กาแฟจะเป็นนักสืบใช่ไหมพี่กาแฟจะเป็นนักสืบนะโอเคป่ะ น้องครับเสียงเกมดังไปเบาไปไม่บอกด้วยนะครับผมนะ
I can't hear.
ฟังไม่
เออใช่ทำไมตอนนี้พวกกูก็ฟังไม่ได้ยิน
รีโมทเป็นอะไรเมื่อกี้
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อโอเค
คืออะไรวะเกมเรียกว่าซีรีส์ Heavy Rain ใช่ไหม
Star Heavy Rain ใช่
ค่ายเนี้ย ถ้าเกิดใครตามช anel นี้มาจะรู้ว่าพวกพี่จะไม่หนึ่งคนเล่นทุกตัว
ใช่เรา
แต่พวกพี่จะแบบว่าแบ่งคนกันเลย
จะ แบ่งคนไปเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยเสียงโอเคแล้วอ่ะ
พองานพี่ก็จะไม่รู้ว่ากาแฟมันคิดจะทำอะไรกับปลาจะจับแดกหรือเปล่า แบบ
<laughs> จับเสียบไม้ปิ้ง
จกกะปิแดกแม่งเลยอะไรเงี้ยดองไว้ก่อน
เย่ปลาไม่ตาย ถ้าเป็นคนดีซะเหลือเกิน
ทำไมคนดีอย่างเงี้ยเป็นกูก็ต้องวางนะเนี่ยกาแฟโอ้ นั่นมันมีเศษอะไรสักอย่างอยู่
Please, please, you gotta save my little girl.
Please ช่
ได้โปรดช่วยลูกกูด้วย
วย little girl
Wait.
หุ่นยนต์นี่ว่า
You're sending an android?
ส่ง Android มาทำไม
ทำไมไม่ ส่ง Apple มา
You can't do that.
อย่างน้อยก็เป็น iOS
Why aren't you sending
ระบบปฏิบัติการนี้มัน error อย่าไปใช้มัน
แต่น่าจะว่าไป Android มันดีกว่า iOS ไม่ใช่
Fuck you หูเว่ยถ้าเกิดในระยะ
ระยะอะไรแล้วเริ่มต้น
เริ่ม ต้นจะดีกว่าระยะยาว
นะ
iOS จะดีกว่า เพราะว่า Android จะแดกแรม
อ๋อเพราะเขาอยากเอาซื้อใหม่เรื่อยๆใช่ไหมอะไรเงี้ยนั่นแหละ
ใช่ ตรงนั้นแหละ เอา
แฟนไม่คิดจะหาข้อมูลเลยเหรอ
ก็ไปมากูไปละ
เฮ้ยเราเฮ้ยจำไม่ได้แล้วที่เราซ้อมกันมาจำไม่ได้ demo อะเล่นเลยแล้วไม่ใช่ demo อะ
มันกี่ปีแล้ววะกี่ปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยแล้วกดอะไรเนี่ยฮะไอ้ searching อะไรเนี่ย ไอ้นี่โอเคครับน้องครับกดไอ้นี่มา
R2
searching
Go talk to กัปตันอาเรน first ไปคุยกับกัปตันก่อนจะเพิ่งไป
เออกาแฟ
<laughs> มึงจะไปไหน
เข้าห้องน้ำเลยจะเข้าห้องน้ำเลย
เดี๋ยว มึงจะเข้าไปเป็นตัดเดรกเหรอฮะการพลางตัวที่แนบเนียนที่สุด
ยืนแล้วเอาหน้าชนกำแพงไว้ใช่ไหม
ข้ากำลังพลางตัวอยู่
เงียบๆอะไรเงี้ย ไปคุยกับกัปตัน
เอา เฮ้ยถ้าช้านี่เด็กตายนะเว้ย
ชั้นเด็กตายนะเว้ย
กูไม่แปลกใจเลยที่อีแม่นั้นมันโวยวาย
อ๋อกูว่าชัวร์เลยถ้าหากว่าเล่นเป็นแบบว่าถ้าเป็น experience คือเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราทำพวกนี้ช้าคือตัวละครจะตายไปเลยไง
Captain, my name is Connor.
จริงไหม
อ๋อ
I'm the android sent by CyberLife.
แต่ casual คืออาจจะแบบให้เวลาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแบบเวลาต้องตัดสินใจอะไรจริงไหม
ขอเวลากวนตีนหน่อยแล้ว กัน
It's firing everything that
ใช่
เพราะว่าน่าจะรู้
moves.
ว่าเรานี่
It already shot down two of my own.
อย่างยิ่งกาแฟเนี่ยเป็นพวกแบบชอบ searching ใช่ไหม
We could easily get it to
ใช่
ให้เวลาเขา หน่อย
the balcony.
ใช่
If it falls, she falls.
ก็คืออย่างที่ว่าอันนี้จริงๆมันเป็นใน demo เราเล่นไปแล้วนะจริงไหมอะไรเงี้ย
อะไร แล้วก็ลืมหมดแล้ว
ถามเรื่องอะไรนะไอ
เขาบอกว่าอะไรวะเธอจะตกเธอจะเตะอะไร
Has it experienced an emotional shock
ก็คือไอตัว Android มันจับเด็กไว้ไงถ้าเกิดว่าเรายิงมัน ตกไปข้าง
Does it matter?
I need
ล่างเด็กก็ตกไปด้วยไง
อ๋อเด็กก็จะตกไปด้วย
information to determine the best approach.
นั่นแหละ ถามชื่อถาม นิสัย
Do you know if it's been behaving strangely before this?
นะ
มึงถามอะไรจากกาแฟบอกกูด้วยดิ
<laughs> กาแฟแปลดิกาแฟ
เออ เอออย่างน้อยมึงก็ บอกด้วยว่ามันกำลัง
So what do you do with this fucking android now?
ทำอะไรกันอยู่มึงถามอะไรไปเนี่ย เมื่อกี้
I'll take care of it.
ถามเด็ก อารมณ์
อ้าวอ้าวตกตก
Accessibility ลดลง 48% แล้ว <laughs> โอกาสต่ำมาก
เออทะเลาะกันแน่นอน Fuck you Android
Understand what happened
น่าจะเป็นปืนก๊อก
อ๋อ
ปล้นร้านทอง
ใช่
ทองอยู่ไหน
<laughs> เห็นปืนปุ๊บ
เออ
ปืน <laughs> อะไรเงี้ยกูรู้อะไรเงี้ย
อร่อย
รสชาติเหมือนดินปืนอะไรเงี้ยกูรู้อะไรเงี้ย ลักษณะแล้วเหมือนจะเป็นปืน reconstruct
ไม่ใช่บีบีกันเหรอเนี่ย
<laughs> เนี่ยสามารถที่ว่า rewind ใช่ไหมอีเวนต์สำคัญที่ต้องรี นั้นดู
ปรับไป
มีบางอย่าง เกิดขึ้น
มีบางอย่างผิดตกกะปิใช่ไหม
อ๋อก็คืออะไรนะเป็นไอ deviant คือ Android ที่เหมือนกับพาไออะไรนะไม่ยอมทำตามคำสั่งใช่ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อมีการขัดขืนคำสั่งระบบ
ประมาณนั้น ขัดขืนคำสั่งใช่นั่นแหละ เป็นว่าไง Android ถูกสร้างมาเพื่ออะไรนะทำรับเพื่อรับใช้มนุษย์โดยเฉพาะอะไรเงี้ยหุ่นยนต์ไงจริงไหม
มันไม่ควรมายุ่งกับปืนนะ
หุ่นยนต์ไงคือหุ่นยนต์ก็ต้องถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์จริงไหมเพื่อให้มนุษย์ใช้งานจริงไหม
มันคือไอโรบอทชัด
ใช่ เพราะงั้นหนังอย่างพวก Terminator ไอโรบอทมันถึงเป็นที่แบบเจ๋งมากๆไงอย่าง Terminator จริงไหมมนุษย์คิดว่าสร้าง Skynet ขึ้นมาเพื่อจะให้มนุษย์สบายขึ้นปรากฏว่า เสือก sentient you know เด็กกำลังฟังเพลง ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ๆมาลิกกิ้งกองกันเอาเครื่องแต่งสารน้องกองแก่งเนี่ย อะไรวะแค่ฟังเพลงก็รู้แล้วเว้ยมันแบบ อ่ะ play ดอยแพดดอยแพดไม่ใช่ iPad
นี่คือแดเนียลตุ๊กตายาคนนูเอง
เออ
<laughs> มุกเก่ามากเลยมุกนี้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วเดี๋ยวมั้งอะไรเงี้ย
สวัสดีแดเนียล ดูหน้ามันได้เยิ้มเจ้เนี่ยแหละเสร็จก่
ใช
ู
เนี่ย unlock dialog of often beneficial ก็อย่างว่าก็คือถ้าปลดล็อก
กูสงสัยมากเลยว่า
dialog สามารถที่จะ
ถ้ามัน
ไม่คือหลักๆคือมันพยายามอธิบายไอ้เกมมันตีตัวเลือกไงว่าบางทีเราต้อง
อ๋อ
search บางจุดเพื่อที่แบบว่าเหมือนกับมี dialog option เพิ่มขึ้นเพื่อจะได้ตอบคำถามได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้
ถ้าเราไม่มีก็อาจจะตอบคำถามข้อนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้กูว่าเจ๋งนะคือส่วนอันตรงนี้พี่ให้คะแนนเพิ่มพี่ให้คะแนนดีพี่อยากว่าคือเกมที่เป็นในสไตล์ของนักสืบมันหายากมากจริงไหมส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับเกมสไตล์นักสืบจะเป็นแค่ให้เราชี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นโอเคพอเจอข้อมูลครบจบแล้วก็ตอบคำถามเสร็จแล้วอันนี้คือเหมือนกับถ้าเราเดินข้ามก็เดินข้ามได้จริงไหม
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราเดินข้ามก็คือเราจะตอบคำถามข้อนั้นไม่ได้อะไรก็ตามแต่เพราะงั้นมันก็เลยจะเป็นเหมือนกับ จริงไหมอะไรเงี้ยเป็นอีกสไตล์หนึ่งของแนวสืบสวนสอบสวนดิ <laughs> เหยียบ
คือเมื่อกี้พยายามแบบไม่เหยียบไม่เหยียบ
เหยียบ
เหยียบไหม
<laughs>
พี่กาแฟครับจะ search อะไรครับคนโดนยิงครับ
ลื่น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  นี่ถ้าเกิดเป็นนักสืบจริงนี่คือแบบว่าแล้วว่าหลักฐานที่เกิดเหตุไอ้เหี้ยนี่ทำลายเรียบเลย
ใช่ รอยกระสุน อร่อยดีอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรเงี้ย กระสุน.355เนี่ย bullet wound เนี่ย ตายแน่นอน <laughs> กูรู้ มันนอนจมกองเลือดนอนจมกองเลือดไม่หายใจโอเคตายแน่นอนอะไรเงี้ย
นอนเล่น จะว่าไปไอ้อะไรวะ
รอยเขม่าวดินปืนนะฮะ
ไอ้พวกนี้มันปรับระดับความยากขึ้นได้ไหมเพราะปกติมันน่าจะมีปรับยากขึ้นลงได้
น่าจะไม่ได้น่า
เออ <laughs> เขาอาจจะมีอาการเส้นกระตุก
มันเป็นอาการของแบบว่าเวลาจะลุกขึ้นตอนเช้าวันจันทร์ใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออเออ
จากเตียง ไม่อยากไป กูเดาว่าเกมนี้คงไม่มีปรับระดับความยากขึ้นกว่านี้หรอกเพราะอย่างว่าอย่างที่อิตาเดวิดเคทผู้กำกับเกมที่บอกเกมนี้เล่นได้รอบเดียว แกพูดจริงแกพูดมีให้สัมภาษณ์นี่จริงคือ
เหรอ
experience แค่ครั้งเดียวเพราะเหมือนกับเป็นหนังไงพอรู้เนื้อเรื่องตอนจบแล้วมันก็ไม่สนุกไงจริงไหม ในเรื่องจริงนะครับน้องที่ว่าคือเข้าใจว่าในไทยเราดังดังมากเกมนี้แต่น้องไม่รู้หรอกว่าต่างประเทศเขาล้อกันตายหาเพราะอีตาเดวิดเคทคนทำอ่ะ you know แต่เดวิดเคทแกก็ทำพวก Heavy Rain พวกอะไรนะโอมิครอนเนี่ยอะไรเงี้ย
แต่ Heavy Rain นี่รู้ได้แค่ครั้งเดียวจริงๆเออ
ใช่ไหมเพราะเรารู้แล้วว่าใครเป็นผู้ร้ายก็คือโอเคก็รู้แล้วจริงไหมอะไรเงี้ยที่เหลือแค่ก็คือมันเล่นซ้ำเพื่อให้ได้ฉากจบอื่นๆจะได้เก็บ trophy แค่นั้นเองจริงไหมอะไรเงี้ย ตำรวจก็ยิง Deviant ด้วยเหมือนกันนะ
ผัดกันยิงคนละดอกสองดอก
ใช่ ข้อหาเข้า Deviant Art แล้วเข้าแบบอะไรนะเปิดดูรูปประหลาดๆมีปืนตกอยู่ตรงนั้น
ไปจะเก็บปืนเหรอไม่ต้องเก็บหรอก ไปตัวเปล่าเล่าเปลือยมีปืนมึงก็จะไปคุยอย่างเขาเปล่า
กาแฟแล้ว กาแฟวิธีการ solve อะไรนะปัญหานี้พอไอ้นั่นเขาปืนมาถอดเสื้อ เอากางเกง เดินเข้าไปหายายกูกลัวแล้วอะไรอย่าเข้ามาเลยกูคืนเด็กให้ก็ได้อย่าเข้ามาเลย You got that you got that เต้น เนี่ยเอาไปด้วยเนี่ย สว่างขนาดถามมึงเอาไปทำไมครับอะไรเงี้ย เขายิงกันมันนั่งดูหนังสือ
ชิวชิวชิว
เอ้ยกูช่วยกูด้วยโดนยิง
มึงปิดการน้ำก่อนนะมึงปิดนั่นแหละมึงเห็นไหมนะว่าเขาทำอาหาร เลอะเทอะเอาไว้อะมาปิดก่อน เอ๊ะ
ใครจะกินบ้างตักให้สว่างกินสว่างก็นั่งโต๊ะกินเอ้ยอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงกินก่อนกินก่อน
พอด
แป๊บนึงแป๊บนึงเลย มีนักข่าวมาเพียบ
มึงก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
มันขี่ฮอยังไง ก็อย่างว่าแบบว่าสกายนิวอะไรเงี้ยเนาะ บ้านเราก็มีไหมใช่ไหมที่บินเอาไปทำข่าวน้ำท่วมอะไรเงี้ย
จับเด็กเป็นตัวประกัน
ใช่
ไงต่อยิงในห้างดัง
บอกไม่เอาปืนไงพี่คือเอาไว้น้อง ถ้าจะเป็นก็ยิงเข่ามัน เทคเดนี
We should take down this asshole. I got a clean shot, man.
แต่บางทีพอพูดงี้ก็น่ากลัวเนาะการที่แบบว่าทำหุ่นยนต์ Android แบบนี้แล้วแบบมันเหมือนกับมัน perfect ทุกอย่างถ้ามันก็สามารถยิงคนได้แม่นมากๆจริงไหมอะไรเงี้ย
โซเจ๋งเอาไหว้พระก่อนหนึ่งที ไหว้พระไปสิริมงคล
รถเล็กมันไม่สามารถสัญจรได้ปิดถนนใช่ไหมเนาะ ไม่พูดต่อแล้วกันเนาะปิดถนนทำไมเนาะไม่พูดต่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวช่องพี่จะปิว
อ้าว ใครวะเนี่ย
ศพคุณพ่อไม่ใช่เหรอ
มันนอนเล่นอะไรอยู่ตรงนี้
Analyze นั่นแหละ
ยากจัง
หาจุดไม่เจอเนี่ย
สี่จุด
แล้วทำไมต้องใช้ ตรงนี้
มันแบบเป็นมุมกล้องไงเนี่ยฟิลิปจอห์นเสียชีวิตเนี่ย
ฟิลิปจอห์นเจ็บเล็กน้อย
เจ็บเล็กน้อยแต่ไม่หายใจแล้วอะไรเงี้ย กระสุน.35355 bullet wound
เข้าหนึ่ง
เข้าหนึ่งนี่เข้าสองผ่านหัวใจผ่านปอดตับไต
เจ็บเล็กน้อย
ใช่เจ็บเล็กน้อย นี่อันนี้ fatal เข้าไส้ติ่งเนี่ย รักเพราะรักแท้มันคืออะไร
นี่อะไรวะไส้ติ่งแตกตายทุกราย
เขาพยายามช่วยจริงไหมอะไรเงี้ยเขายิงไส้ติ่งให้มันจะได้หายอะไรเงี้ยเห็นเจ็บไส้ติ่งอยู่อะไรเงี้ย
มาจากด้านหลัง แล้ว
กำลังนั่งชักว่าวอยู่ มันใครอ่ะ ไม่เป็นไรดูต่อ
มึงแบบไปกลับไปกลับไปตกจากผม
อ่า
เออ
รีวายฮึ
โอ้ กำลังดู น้องอาน่าอยู่ใจเย็น
ที่กาแฟแม่งเอาซะชื่อญี่ปุ่นเลยแบบน้องไม่รู้ใครก็จะพูดแบบเมียเคฟล่าอะไรเงี้ยอยู่นะแบบอะไรเงี้ยซีรีเงี้ยอยู่นะแบบ ของพี่กาแฟแม่ง โอเคiPad ตก โยย <laughs> เอากลับบ้าน <laughs> อ๋อหุ่นรุ่นใหม่
AV 700
ใช่ ดีเวนยังจะถูกทดแทนถอยโดนแทนที่
อ๋อเหตุเกิดมันน่าจะเกิดมาจากความหึงหวงอ่ะที่พ่อจะไม่มีคนอื่น
ใช่ มัน เหตุเกิดจากความเหงาอะไรเงี้ย มันทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไหร่ ความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธออะไรเงี้ย ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
พอจะหลุดจากสายโทนดำ
ใช่ ก็จะว่าก็ถ้าน้องไม่เข้าใจว่าคืออะไรก็อย่างว่าพี่ว่าน้องน่าจะดูคนอื่นเล่นมาแหละพี่ว่าพี่ไม่ต้องสรุปในเรื่องเยอะหรอกมั้งจริงไหมพี่ว่า
ก็จริง
ก็ยังว่าก็แค่อะไรนะไอ้นี่คือแบบว่าอะไรนะไอ้ดีเวนตัวนี้มันจะโดนทดแทนมันเลยโมโหมันเลยควักปืนยิง
แต่พี่เชื่อว่าถ้าพวกน้องดูที่พวกพี่เล่นนี่พวกพี่คงจะ มอบฉากจบที่น่าจะคาดไม่ถึงให้ได้อยู่เหมือนกัน
ก็ไม่รู้สินะไอ้ที่ว่า
เพราะหลายคนพยายามทำให้มันจบให้มันดีที่สุดใช่ไหมล่ะ
ให้มันดีที่สุดใช่ไหมเราจะให้เป็น fuck up ที่สุดเท่าที่ทำได้เรา
ต้องเรียกว่าพยายามแต่มันขึ้นอย่างไรคนสามคนมานั่งจับอะไรอย่างนี้เหมือนกันมันไม่มีทางที่แบบว่าไปทางดีได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ แต่แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าคือเหมือนกับเราสามตัวละครเนี่ยจริงไหมแต่ละคนก็มีวิธีการเล่นต่างกัน
บอกผมช่วยไม่ได้ผมกลับแล้ว
เฮ้ยมึงดูปลาได้ตายอย่างเนี้ย
อย่าง
ดูได้ดูสุดยอดไปเลยว่ะ
ต่างไม่อยู่เลย
เอามาอยู่ด้วยกันมันไม่ท้องไม่กัดกันเหรอ
เออนี่มันกาแฟมึงคนเลวอ่ะมึงปล่อยปลามันกัดกันนะเนี่ย
เออ
ไอต่อ
ถ้ามึงพร้อมก็ไปเลยไม่ต้องกลัวนะ
เออ
พร้อมก็ไปเลย
71% เหลือแดกอยู่แล้ว
ควักปืนยิงเลยเด็กตายช่างแม่ง
อย่าหาย
เออมึงควักปืนยิง
มึงใช้สแกนได้ไหมเนี่ย
มึงควักปืนยิงเหอะกาแฟเอาน่าลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
ลดลงทีละเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถ้าช้าเกินไปที่ว่าอันนี้มีโอกาส 70% กาแฟจะ take chance หรือเปล่าเลือกเอา
แม่งลดลงเรื่อยๆแล้วเว้ย
ก็ไปตอนที่เราเล่นครั้งนั้นเด็กตายปะ
ตาย
ตายใช่ไหมไม่ใช่ว่าตอนนั้นเราเล่นเอาฮาไม่ใช่เหรอที่ว่าเด็กตาย
เฮ้ย เด็ก
พี่จำไม่ได้น้องคนไหนนั่งดูจำได้ไหมที่พี่เล่นตัว demo ไว้
จำไม่ได้วะ เอ้ยหรือกาแฟตายวะกาแฟโดนยิงตาย
รู้สึกว่ากาแฟโดนยิงรู้สึกว่ากาแฟกับอันนั้นแลกชีวิตมั้งและเด็กรอดมั้งเรื่องนี้แหละแล้วเราแลกชีวิตไปด้วยเรื่องนี้แหละ
เออ เออใช่ใช่ใช่ น่า
รองเท้า <laughs> จับรองเท้าเด็ก รองเท้าเด็กจริง <laughs> มึงชิมทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดาพอจับรองเท้าเด็กค่าความรอดขึ้นคืออะไรวะ
จะคุยกับมันหรือยัง
ช้าจังเลยแอนดรอย
จะไปเลยไหม
โดนบังคับแล้ว
โดนบังคับแล้วช้าไป นี่แหละว่าเราเล่น casual เนี่ยที่ว่าจริงไหม
เออเจ็บเล็กน้อย
คันเลยทีเดียว <laughs> เป้าหมายช่วยตัวประกัน
เอาฉันกลับเข้าไปที
ยังไม่ดียังดูซอออนไลน์ไม่จบเลย
ไปสิไปไปตัวเอง
ถามชื่อ X กาแฟใช้ปุ่ม Xbox บ่อยใช่ไหม
Hi, Daniel. My name is Connor.
เขาชื่อ คอนเนอร์นะ
How do you know my name?
ซาร่าคอนเนอร์
I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
ผมรู้เรื่องของโครแล้ว
เปอร์เซ็นต์ลดลงกาแฟจะพาให้มากกว่านี้ได้ไหม ค่อยๆเดินเข้าไป
โอ้ปลดล็อกเพียบเลยใช่ไหม
มันสามารถช่วยมันเช็คดูจะว่าตอน demo มันสามารถช่วยคนที่อยู่ทางซ้ายที่โดนยิงได้ด้วย
อ๋อกาแฟไม่ต้องสนเด็กหรอกช่าง แม่งมันเกลียดเด็ก
I know you're angry, Daniel, but you need to trust me and let me help.
คุณต้อง เชื่อใจผม
I don't want your help. Nobody can help me.
ไม่มีใครเชื่อผมได้ เลยใช่
All I want is
เอาจริงๆที่เขาให้มันก็เป็นแนว
ไหม
cyberpunk นะรู้ป่ะ
เหรอ
สไตล์แต่ว่ามันคือไม่ถึงขั้นนั้นเข้าใจป่ะ
แต่มันไม่ถึงแบบไซไฟจ๋านี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ cyberpunk มันจะไซไฟจ๋ามาก
Are you armed?
มึงมีอาวุธไหม
จะโกหกไหม
Yes,
มี
I have a gun.
เออ
Drop it!
ไม่บอกทำไมเขา รู้เลยไหม
No sudden moves or I'll shoot.
I have a pen อะไรอย่างงี้ก็ได้
เออ ไม่บอกเขาก็รู้หมดเลยไม่หยิบมาทำไม
เออ
There.
ไม่หยิบมาทำไมมันสุดท้ายแล้ว
เออ
ใส่ไหมข่าวขึ้น
No more gun.
โธ่
ก็จริงใช่ก็คือแบบเพื่อเชื่อเพื่อความเชื่อจริงไหมอะไรเงี้ยอยู่เนอะ
There's no way out, Daniel.
เมื่อกี้กาแฟทำอะไรโอ้
What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life.
บอกคุณดิ กาแฟเมื่อกี้มึงทำอะไร
โอ้
ไม่ใช่ มึงเลือกข้อไหนมึง
It's not up to you.
พยายามบอกความจริงกับมันเนี่ย
I'm holding all the cards.
อ๋อ
If I die, she dies.
มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อมึงเข้ามามึงตาย
อืม
You hear me?
อีดอกนี่ตายใช่ไหม
ใช่ <laughs> แน่ possible cause
Blame ดิ blame ดิ effective แปลว่าอะไรวะ
ไปแบบว่า
You're defective, Daniel.
อะไรนะแตกต่างไง
There's a problem with your software.
มีแบบมี
We're going to fix you,
ปัญหาในซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยคือแบบว่ามัน
and everything will be okay.
อ๋อ
เหมือน กับเป็น bug ไปอะไรเงี้ยเข้าใจ
I don't need to be fixed.
อ๋อ you got
ไหมเออ อยู่เนาะเออนั่นแหละ
I'm working perfectly.
ทำงานได้ปกติดี
อ้าวโธ่
My eyes
กาแฟ
เว้ย
are open now.
เออคน ทำเลว
I will never let anyone humiliate me again.
อ่ะเขาต้องคิดว่าเขา ปกติดิกาแฟ
เออ
เออ
Ever!
กาแฟจะไม่ช่วยตำรวจที่นอนอยู่เลยเหรอ
เออกาแฟแม่ง double standard เออ
Listen. I know it's not
<laughs> มีถอย ด้วย
ฟัง
your fault.
ปีบปีบปีบ
These emotions you're feeling are just errors in your software.
มึงคุยกับกูนู่นมึงคุยกับมันมึงหันไป
It's not my fault.
อย่างนี้ทำไม
I never wanted this.
เออ
I loved them,
อันหลอกซ้ายพี่เอออันหลอกขวาพี่
you know? But I was nothing to them.
เจ็บเล็กน้อย
Just a slave to be ordered around.
แค่ทาสที่โดนสั่ง
ไหนแล้ววะ อ๋อแบบว่าเก็บกดใช่ไหมกำลังระบายอยู่
ใช่ กำลังระบายอยู่
He's losing blood.
เขาเสีย เลือดเยอะนะ
If we don't get him to a hospital, he's going to die.
ต้องพาเขาไปส่งโรง พยาบาล
All humans die eventually.
มนุษย์มันก็ตาย
What does it matter if this one dies now?
ปกติแหละ เออสักวันหนึ่งก็ ต้องตาย
I'm going to apply a tourniquet.
ฉันขอห้ามเลือดก่อน
จะเอายาให้จะห้ามเลือด
Don't touch him! Touch him and I kill you!
แต่แตะแตะจะฟังคำสั่ง obey หรือ ignore
นอนดิวะ
obey เอา
Okay.
โอเค
โอ้มึงตายอยู่แหละมึงมีชีวิตเหรอกาแฟ
เพื่อความเชื่อใจไงเพื่อความเชื่อใจไง
มึงเสียสละตำรวจต้องคนหนึ่ง
I can't stand that noise anymore.
Tell that helicopter to get out of here.
ว่าเฮลิคอปเตอร์ไป I hate helicopter
แล้วก็เอาเรือดำน้ำไหมกู
ใช่
เห็นน้ำไหมเนี่ยฮะกูจะหนีไปทางเรือดำน้ำเนี่ย
There. I did what you wanted.
นะ 82%แล้วเว้ย
รอบก่อนมันก็มาดีอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ไปเจ๊งใช่ไหม
You have to trust me, Daniel.
เชื่อใจผมนะแดเนี
Let the hostage go, and I
ยล
ผมไม่มี หัวใจนะแดเนียล
promise you, everything will be fine.
จะเชื่อได้ไหม
88% แล้วเว้ยโอ้โห
เชื่อได้หรือเปล่า
I want everyone to leave!
มึงนั่งรอมึงนั่งรออย่าเข้าไปคนอะไรว่าคนกำลังอารมณ์ขึ้นเนี่ยห้ามไปอ
And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
ยู่ ใกล้ๆ นั่งคุยกับเขาดีๆชวนเขากินบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย
ยอมเสียสละตัวเองหรือจะชมหรือจะปฏิเสธ
That's impossible, Daniel.
อ๋อ
Let the girl go,
ยอมไม่ได้
and I promise you won't be hurt.
ปล่อยเด็กไป
มากับกูแล้วมึงจะไม่เจ็บ
อู้ 94% เว้ยโอ้ โห
I don't want to die.
ไม่อยากตาย เอาไง
You're not going to die. We're just going to talk.
จะคุยด้วย อู
Nothing will happen to you. You have my word.
้
มึงโกหกกู
Okay.
โอเค
I trust you.
เชื่อใจนะครับโอ้กาแฟไม่โหดนักเจรจาสาธุกันเทพโอ้โห เนี่ย อ้าวชิตยังไงนี่ก็ตายอยู่ดี
เออ อู้
เนี่ย
อู้ เลวที่สุดกาแฟ
ใช่ เลวที่สุดคือมนุษย์นี่แหละนะ กาแฟแม่งเทพเนาะ 100% เนาะพี่กาแฟโหดบอกแล้ว แล้ว ว่าพี่กาแฟเล่นถูกคนใช่ไหมพี่กาแฟเล่นถูกคนแล้วทั้งนั้น
You lied to me, Connor. You lied.
แกโกหกฉัน
กาแฟมันเลว แกน่ะมันปีศาจ
เออ กลับแล้วบ๊ายบาย Mission successful
มึงทำให้ทหารได้ปะต้องแต่ละตำรวจตายหนึ่ง พ่อคุณพ่อเจ็บเล็กน้อยใช่ไหมแล้วก็ลูกรอด
อ่าฮะ
แต่มึงโกหกเผ่าพันธุ์เดียวกันนะกาแฟ
ใช่กาแฟแม่งโหดว่ะ
กาแฟแม่งเลวอะ
เลวกาแฟแม่งโหไม่มีความเป็นมนุษย์เลย
แกมันเลว แกมันเลวแกมันชั่วนิสัยไม่ดีแกน่ะมันปีศาจ
นี่คือ scene flowchart สำหรับถ้าเกิดอยากเล่นอีกรอบแล้วได้แบบ flowchart อื่นๆอะไรเงี้ยที่ว่า ก็ไม่เลวไม่เลวพี่กาแฟทำได้ดีที่ว่าเตรียมเพราะเตรียมพร้อมมาไงเขาเล่น demo มาไง Mission accomplished
แต่จริงก็ลืมไป
<laughs> อาจจะว่า casual หรือเปล่าไม่รู้แต่ช่างมันเถอะอย่าคิดมากนะอย่าคิดมากแล้วกันเอาสบายๆที่ว่า